อ่าพอได้ตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ นะฮะวันนี้มาพบกับตกปลากับจารย์หมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปนานครับ นะฮะประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปตกปลานะครับ พอดีมีภารกิจนะครับ วันธรรมดาก็ไปสอนหนังสือฮะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็มีงานรับงานดนตรีฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ฮะมาตกปลากันอยู่ที่เสาธงทองนะครับ ใกล้ๆกับแพผู้ใหญ่ยุทธนะฮะ นะครับหมายเสาธงทอง นะฮะหลังจากที่ผมลงคลิปไปหลายๆคลิปนะฮะก็มีเพื่อนนักตกปลามาตกปลากันที่นี่หลายท่านนะครับ เดี๋ยวไปทำเหยื่อกันก่อนเลยฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อกันนะฮะเหยื่อที่จะตกในวันนี้นะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็เป็นขนมปังปั่นนะฮะ วันนี้ทำกันสิบโลเลย นะครับขนมปังปั่นนะครับสองถุงถุงละห้ากิโลนะฮะสิบกิโลนะครับ มีปังไผ่เขียวนะครับ แล้วก็มียำโลครับ นะฮะ มีอะไรฮะมี ขนมปังมะขวิดครับ อ่าแล้วก็มีลำ นะมีลำละเอียดนะครับ นอกจากนั้นนะฮะวันนี้เราจะใส่ นะฮะ หัวอาหารเม็ดปลากินพืชครับ นะเม็ดใหญ่ แล้วก็หัวอาหาร อันนี้เม็ดเล็กครับ นะฮะเม็ดเล็กตัวนี้จะใส่ร่วมกันเลยครับ ดูที่ว่าปลาจะกินไหมครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ชิปมะขวิดครับ ชิปมะขวิดพันปีโอ้โห เป็นไงครับ มีแต่มีแต่ลานะครับเดี๋ยวเราเอาลาออก นะครับแล้วก็ เอาที่ไม่เป็นลาใส่นะครับ น่าจะได้ครับ ลองดูกันสิครับว่าปลาจะกินไหมครับวันนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะใส่นะฮะ เราจะใส่ อาหารเม็ดนะครับเอาเม็ดใหญ่ก่อนนะฮะ ซี พี เก้าเก้าสามสาม นะครับ วันนี้จะใส่เป็นผงนะเพราะฉะนั้นเลยต้องปั่นก่อนนะครับ เอาลงไปเดี๋ยวลงไปปั่นนะครับ เม็ดใหญ่ นะครับ ตามด้วยเม็ดเล็กนะครับ นะดูที่ว่าปลาเกล็ดนะฮะปลากระมังจะกินไหมวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะปั่น อาหารเม็ดก่อนนะครับ ให้ละเอียดก่อนนะฮะนะครับปิดฝาสักหน่อยครับ นะครับพอละเอียดแล้วนะครับเม็ดอาหารเม็ดละเอียดแล้วเราก็ใส่ขนมปังฮะ ใส่ขนมปังไปสักหนึ่งกิโลครับ แล้วก็ยำโลสักหนึ่งถุง นะครับ แต่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เหมือนกันฮะ หอมเหมือนกันครับยำโลก็ทำให้มันทำให้หอมมันนะครับ นะฮะ ครับแล้วก็ใส่ ใส่ขนมปังไผ่เขียวนะครับลงไปหนึ่งถุงนะครับ ตามด้วยลำละเอียดสักหน่อยครับ ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ จะเป็นชิปมะขวิดครับ นะชิปมะขวิดในถัง ครับเดี๋ยวแหวกแหวกเอา ที่ไม่ไม่ขึ้นลาครับ รู้สึกว่าตอนนี้ขึ้นลานะครับ นะครับชิปมะขวิดนะครับ ชิปมะขวิดสักหน่อยครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นครับ ขออนุญาตปิดฝาก่อนเดี๋ยวจะกระจาย ละเอียด ละเอียดเนียนยิบครับ ปลากินแน่ นะ ปั่นแล้วครับเรียบร้อยละเอียดเนียนนุ่มฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปลาจะกินเราไหมวันนี้ครับ อยากจะเน้นเป็นปลาเกล็ดนะฮะ ปลากระมังปลาตะโกกครับ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยงามครับ ละเอียดเนียนนุ่มน่ากินครับ ละลายในปากแน่นอนอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้หรือจะแห้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันครับ
ทำงานแล้ว เร็วจริงเลยครับ คืนเลยอาจารย์
นะครับ รอกในวันนี้ก็ชิมาโน่ฮะ ซี ที สี่ร้อย นะครับ ใช้สาย สามสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ตะกั่วก็ แปดสิบ กรัมครับ เดี๋ยวลองมาดูครับเหยื่อแรก เหยื่อแรกครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้ตกปลากระมังด้วยนะฮะ เอาของชัวร์ๆไว้ก่อนครับ แต่ใส่เบ็ดใหญ่เลยครับ กันผิดคิวฮะ เบอร์สิบสองคัดไซส์ครับ <laughs> ฮะ ต้องหย่อนไว้หน้าเขื่อนเนี่ยครับ ก็แรกๆก็ปั้นลูกใหญ่ๆนะฮะ เป็นการอ่อยเรียก เรียกให้เขาเข้ามาก่อนครับ ลูกต่อไปเรื่อยๆค่อยๆลดขนาดนะฮะ เดี๋ยวเราไปโยนปลากระมังกันครับ ใช้ตะกั่วเล็กๆครับ นะไม่ต้องใช้ใหญ่ๆฮะ เพราะเราไม่ต้องตีไกลครับ นี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะหย่อนไว้หน้าข้างหน้านี้นะครับ ใกล้ๆ บางทีก็มีผิดคิวครับ ผิดคิวก็เป็นปลากาฮะ เมื่อคราวก่อนได้เป็นผิดคิวได้เป็นปลากดคังครับ ตัวสวย วันนี้ไม่รู้จะได้เป็นปลาอะไรครับ ดึบๆแล้วครับ อยู่ไหมครับ
ขายแล้วค่อยว่ากัน โม่หินปลากระมัง
<laughs>
ก็มีเยอะโอ้โห
เสือปลากระมังครับมาแล้วครับ
ขึ้นมีอาจารย์
<laughs>
ยอด ยอมรับอยู่
<laughs> ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งหัวเชื้อให้หน่อยเอาไหมครับ
ขวดผมเทอันนี้ใส่ดีกว่านะครับอาจารย์
อ่าฮะ พอดีมาเจอ เอฟ ซี เขาครับ เดี๋ยวแบ่งกันครับ พอดีมี
อันนี้เหล้าขาวเลย
อ๋อ
หมดครับ นี่ครับฉลากยังอยู่เลยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไอโพเข้าก่อนปีใหม่ก็หัวเชื้ออาจารย์เนี่ยแหละครับ
<laughs>
ได้ไปทำกับข้าวปีใหม่พ่อกับแม่กิน
เออ
ต้มยำแล้วก็ลวกจิ้มอร่อยมากเลยอาจารย์
ครับ เทโพเนื้อดีจริงๆฮะ
ต้มข้าวจาน เงินเดือนยังไม่ออกครับยังไม่ได้สั่งใหม่
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่รู้ถ้ารู้ได้เอามาเอามานั่นกันครับ อันนี้ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขออาจารย์เจริญรุ่งเรืองครับ
เอาเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เฮงๆครับอาจารย์
เอาเอาครับ โอ้โอ้โอ้ เอาครับ ลองเอาปลาเล็กไว้ก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแห้ว <laughs> กระมังครับ
กันมานะครับ
กระมังครับ นี่ โอ้โหแถเลย ไหน อยู่ไหน โอ้โห มาแล้วครับ กระมังน้อย
พวกกันนี่พอจะกักอย่างเงี้ยแหละ
อืม เอาเลยครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ มา มาอีกแล้ว คงจะมีกระมังนี่นะครับ พอจะแก้หน้าไว้ได้
รายการจริง
เอา อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ โอ้โหปลาตะเพียนครับตัวนี้ มุบเข้าไป
กำลังจะทำ
<laughs> นี่แหละ มันกู้หน้าเราไว้ได้ก็ตัวนี้แหละ จืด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  อืม เบาจังเลยด้วย
มังมัง
มังมังมาแล้วมัง
อยู่ขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ไม่กว่าจะ มาแล้วครับ ปลาชามครับตัวนี้ <laughs> อืม ผมมันต้องปลายนี่
พี่หนออาจารย์แล้วพี่หนออาจารย์หมายแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
<laughs> ไม่ผิดหวังครับ
ได้ดีไหม
ยืดยืด
ไอ้เหี้ยเนี่ยหมดคำพูดไหม เอาขึ้นมาเลยนะกูเอาคันนี้ขึ้นขับ
เลิกลงมึงเลิกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวระวังกันไอ้เหี้ยระวังห้ามเลยเอาเบียร์สามขวดมา
เลิกเลยเลิกเลย
ไอ้เหี้ยแก่นะ
เลิกเลย
เบียร์สามขวดเอามาเล่า
อยู่ไหมไปไหนแล้ว
อยู่แล้วอาจารย์
อาจจะเป็นกระมังก็ได้ครับ ว่าจะเปลี่ยนเหยื่อพอดี <laughs> ว้าว โอ้ยแหมเพิ่งจะตัวแรก
ไม่ใช่พ่อสุภาษิต
มีไข่ลงด้วยครับ วันนี้ป่าเงียบๆฮะ กันเบ็ดเยอะแยะเลยฮะ แต่ไม่กินครับ
มันต้มอร่อย
อยู่ไหม อืม อืม มีสู้ด้วย <laughs> มาแล้ว
ทำไมอาจารย์
กำมังครับ
โอ้ออกแล้ว
บอกห้าร้อย
กระมัง
บอกห้าร้อย
กระมังกระมัง
ไปไหนแล้ว
ว่าลูกถวายอ่ะ
มีสิทธิ์ครับ ลูกลูกสวาย
ห้าร้อย กบเล็ก
ปาบเข้าไปแล้วฮะ
เก็บตังค์ใครได้มั่งนะ เรื่องไม่จ่ายสี่รอบรอบ
<laughs>
รอบหน้าเลยรอบหน้าเลย รอบหน้าลงขันเลย
จาน
ครับ
ไม่ได้ปลาจานเสียห้าร้อยนะ
เอา <laughs> ต้องประคองกันเลยอย่างนั้น <laughs> ตะกี้ปล่อย ปล่อยของ ของน้ำบังไปตัวแล้ว โอ้โห ใครทายถูกเลยไหม
ไหนอยู่ไอ้
สวายครับ
หวายเนี่ยโถผมบอกแล้ว
ดีนะกูไม่ได้เล่น
<laughs>
มันผมไม่ได้ตั้งใจเล่นด้วยแล้ว
หมับเขาให้
นี่มันมีเงินสดที่ได้มา
ว้าวโอ้โห ใสสวยครับใสสวยมาแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปจะตีให้ สายกระมังครับ <laughs> นี่โอ้ย สายสวยๆฮะ เย็นๆและสายสวยครับ ตัวส่งท้ายสักตัวครับ เอาละฮะ ตัวส่งท้ายครับตัวนี้ ปิดเกมวันนี้ครับ <laughs> ครับได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าวันนี้ประสบผลสำเร็จแค่ไหนนะฮะ อึบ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  เนี่ยกระชังแช่น้ำครับ อืม ไหนนะฮะดูสิ มีตัวไหมโอ้ โอ้ยโอ้ยเสือสิงปลากระมังฮะ อ่าพอได้ตัวครับ
ร้อนไหมครับอาจารย์
ถ้าไม่ได้ปลากระมังนี่ก็แห้วแล้ววันนี้ครับ <laughs> นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้ดีๆนะฮะช่วงนี้ ผลงานอาจจะห่างหายไปบ้างนะครับเพราะมีภารกิจนะครับต้องขออภัยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับ นะคลิปนี้นะวันนี้ก็คงจะเป็น นะได้เวลานะครับก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ได้มาก็ต้องทำกระมังแดดเดียวครับ นะผ่าหลังแบะหลังนะครับ ใส่เกลือน้อยๆบางๆครับไม่ต้องให้มากครับมากก็จะเค็มจัด กินเค็มมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวเราลองมาทอดกันเลยนะครับลงกระทะทอดแล้วครับ โอ้ยเหลืองแล้วครับเสร็จแล้วครับ กระมังแดดเดียว กรอบนอกนุ่มในครับ เหลืองกับกรอบน่ากินไหมครับ มาได้แล้วต้องทำกินครับปลากระมังราดพริกครับ สูตรโบราณครับ ราดด้วยผักบุ้งนะฮะ มันน่ากินไหมครับสุดๆเลยฮะ นอกจากผัดพริกก็ยังมีกุ้งทอดนะครับโอ้ยเหลืองน่ากินครับ ผัดพริกปลากระมังกุ้งทอดมาครับกินข้าวกันครับวันนี้กับข้าวบ้านนอกฮะละลานตาไปด้วยปลากับกุ้งฮะ กุ้งหอยปูปลาครับ น่าสนใจนะครับ กินข้าวกันดีกว่า